คืนนี้เราจะเลือกดูฟุตบอลคู่ไหนดีครับ ถ้าถามแฟนบอลทีมอื่นเนี่ยผมว่าคงไม่ต้องมานั่งตอบนะฮะ ตี 3ตรงมีโคตรเกมระหว่าง ปารีสแซงต์แชร์กแมงกับ เรอัลมาดริด <laughs> เราจะได้เห็นเมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้ กับเบนเซม่าที่อาจจะเป็นสำรองเพราะว่า ฝืนไปที่ฝรั่งเศส หรือว่าตี 3:15 นาทีในเวลาที่มันไล่เลี่ยกัน คุณจะดูยานอนหลับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไบรตัน คุณจะได้ดูวิธีการเล่นของราล์ฟ รังนิก คุณได้ดูคริสเตียโนโรนัลโด คุณอาจจะได้ดูแฮร์รี่แม็กไกวเออร์ด้วยนะ <laughs> เชื่อว่าแฟนบอลทีมอื่นคงไม่มีใครดูทีมเราแน่ๆในค่ำคืนนี้ นะครับ วันนี้มีบอลทั้งหมด 3 คู่ก็คือเปแอสเชเรอัลมาดริด สปอร์ติ้งลิสบอนแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดเจอกับ ไบรตันในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเป็นนัดตกค้างของเรา ถ้าชนะก็ขึ้นที่ 4 ชั่วคราว โอ้โห ต้องใช้คำนี้อีกแล้ว น่าเบื่อเหลือเกิน นะครับ เชื่อว่า สายตา ทุกคู่ในโลกใบนี้จับจ้องไปที่เกม UCL เพราะคุณจะได้เห็นคิลิเอ็มบัปเป้นะครับ ลงสนามให้กับเปแอสเชเจอกับว่าที่ทีมใหม่ เรอัลมาดริด แล้วเนย์มาร์ที่หายไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนกลับมาซ้อมแล้ว เขาพร้อมที่จะมา ในวันที่ทีมต้องการ เกมใหญ่เสมอๆนะครับสำหรับทางฝั่งของเนย์มาร์ ทีนี้ ทางฝั่งของเรอัลมาดริดนี่ก็มีเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคาริมเบนเซม่านะครับ เขามีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวาย แล้วก็ กำหนดกลับเนี่ยต้องประมาณ 3 สัปดาห์ แต่ตอนนี้เนี่ยคือนั่งสัมภาษณ์อยู่เลยนะครับไปที่ฝรั่งเศสด้วยและเชื่อว่าคงเป็นอย่างน้อยตัวสำรองเพราะว่าราชาชุขาวไม่มั่นใจในการให้คนอื่นเล่นเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องพึ่งเบนเซม่า เป็นเกมที่น่าดูมากๆเลยสำหรับทางฝั่งของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเดี๋ยวผมจะเปิด 2 จอไปด้วยในคืนนี้ตอนตี 3ตรงแน่นอนว่ายังไงผมก็ต้องตามดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราซึ่งวันนี้นะครับมีประเด็นเรื่องปีศาจแดงหลากหลายเรื่องมากๆทั้งริโอเฟอร์ดินานด์ออกมาพูดว่าทำไม ราล์ฟ รังนิกถึงมีปัญหาในยุคนี้พอเมอร์สันพูด ให้ปลดรังนิกออกทันทีนะครับ พูดแบบนี้เลยนะครับว่าควรจะไล่ออกเลย นะครับ ในขณะที่แกรี่เนวิลมาสวนกระแส ด่านักเตะปีศาจแดงอย่างรุนแรงว่ามันมีก๊กแก๊งที่แบบรอเล่นไล่โค้ชอยู่ นะครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงไปติดตามในวันนี้ในช่องของเราครับ สนับสนุนโดยพิรดาออร์แกนิกเซรั่มเซรั่มสดออร์แกนิกนวัตกรรมใหม่สัญชาติไทยนิวซีแลนด์ คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องนะครับผมขอนำเสนออันนี้เลยฮะที่ผมเคยพูดให้คุณผู้ชมฟังไปว่าใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศ นะครับแล้วอยากมีรายได้เสริม นะครับมาขายเซรั่มหน้าใสกันออร์แกนิกพิรดา นะครับของธุรกิจของเพื่อนผมเองนี่เอาวันนี้เอาของมาให้ดูเลยฮะผมสั่งมานะครับมีคนเป็นตัวแทนก็คือ กล่องเนี้ยจะมี10ชิ้น นะครับคือเดี๋ยวผมแกะกล่องให้ดูแล้วกันอย่างชิ้นหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ฮะสินค้าเป็นแบบนี้กิรดาออร์แกนิกเซรั่มนะเดี๋ยวปิดอย่างนี้ฮะ นี่เป็นอย่างนี้ นะครับ ขวดนึงเนี่ยถ้าซื้อเดี่ยวๆรู้สึกจะ490 บาท ตามหน้ากล่องนะแต่ว่าถ้าซื้อ10ขวดนะฮะเดี๋ยวผมวางให้ดูนะนี่ เอาวางไม่เห็นว่ะ เอาวางกล่องแล้วกันนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ นี่นะครับ10ขวด ตกขวดละ350นี่ อย่างนี้ฮะ ขวดละ350นะครับ10ขวดก็คือ 3,500 เอาไปขายต่อนะครับกระปุกหน้ากล่องเนี่ย490เท่ากับว่าคุณจะได้กำไรขวดนึง140 บาท10ขวด 1,400 100ขวด 14,000 นะฮะและขายดีด้วยผมก็ใช้หน้าใสเลยเนี่ยฮะย้ำให้ดูอีกทีที่ระดาออร์แกนิกเซรั่มแล้วหน้าใสจะเอามาดูลองดูหน้า ปีนี้ผม35ปีนะครับยังต้องเสริมหน่อยอ่ะใครอยากเป็นตัวแทนนะครับตอนนี้น่าจะเหลืออีกไม่เกิน10คนสุดท้ายอ่ะรับ30คนน่าจะ20แล้ว โทรไปได้ที่เบอร์นี้เลยคุณปางคุณเน็ตรอรับโทรศัพท์อยู่อันนี้คือ10อัน10ขวด 3,500 บาท ขายได้กำไรขวดละ140โทรไปได้เลยครับเบอร์นี้ครับเชิญเลย อ่ะทีนี้เป็นเริ่มเรื่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟังตอนต้นคลิปก็ ไปดูปารีสแซงต์แชร์แมงกับทางฝั่งของเรอัลมาดริดได้ผมเริ่มที่ทางฝั่งของแกรี่เนวิลก่อนแล้วกันนะครับเนวิลฮะออกมาด่าจวกนักเตะปีศาจแดงอย่างรุนแรงเลยว่า ผมรู้นะมัน
It had to strengthen, didn't they?
มีพวกที่แบบ
Obviously, I mean,
ไม่ทุ่มเทแล้วก็ถึงขนาด ว่า
defensively, they had to get players in.
เหมือนเล่นเพื่อไล่โค้ช อยู่
It was a mess at the back.
พอเวลา คนไม่ชอบใครขึ้นมา
So they've done that, and they've got reliable players in, Trippier and Burn are reliable.
นักเตะอารมณ์ประมาณว่า
They know the Premier League, they know the jobs.
ซ้อมหนัก หน่อย ก็จะมีอาการหรือพอไม่ได้ลงปุ๊บมันก็จะมี
And it'll just give comfort to the other ones who maybe got a bit of talent, but they're not capable of organisation, they're not capable of maybe
การแสดง สีหน้าออก มาเพราะว่ารังนิกเนี่ยเป็นโค้ชชั่วคราว
having that impact on,
นะครับแกรี่เน วิลย้อนกลับ
they can maybe do their own job.
ไปวันที่แต่งตั้งราล์ฟ รังนิกก็คล้ายๆกับผมก็
But I think really good defenders can not just do their own job, but they can look after the back four and make sure they bring other players along as well.
คือค่อนข้างเชียร์ รังนิก เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งใน คนที่ เก่งมากตอน
And I think they've done that.
คุมแอร์เบไลป์ซิกแล้วก็เป็น Sporting Director ให้กับทางฝั่งของไลป์
I like the signing of Wood.
ซิกคือเป็นทั้งโค้ช
He had a big impact on that game today.
ทั้งผอ.
The little flick on that he wins in the last 10 minutes, the skiing ball wide in that corner that just means he's not coming back at you all the time.
นะครับ ซึ่งพอมาจริงๆแล้ว เนี่ยมันไม่ง่ายเหมือน คุมทีมทีมหนึ่งครับ
For me, I think that pitch presence I called it before game.
คือถ้าไปส เปอร์นะครับคุณดูคอนเต้ก็ พอ ถ้าคุณไปท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ย
I don't think Newcastle have had that for a few years, whereby they've got someone to be able to play up to.
คุณเจอ กับ เรื่องราว ที่ยากลำบาก เพราะว่าสเปอร์มันไม่ทุ่ม เงิน
Yes, he's not going to score a great amount of goals.
สเปอร์มันไม่
I don't really care about that, to be honest with you.
ให้เงินคุณช็อปแบบ ที่หลายๆทีม
It's not his job in the team to score goals.
ให้
I know I said it before, but people might find that really strange for me to say.
แต่คุณก็อาจจะไม่ เจอ ความบ้าคลั่งของวัฒนธรรมเช่นแมนยูไนเต็ด
But the players I like most sometimes at Manchester United weren't always the best goal scorers in the bunch.
แมน ยูไนเต็ดเนี่ย มันมีอาการ ประมาณ ว่าแบบคนใน คุณจำได้ไหม
I wanted players who
ครับโชเซ่มูรินโญ่เนี่ย
with him
เคยโดนด่าหนักหน่วงมากๆ
showed me that they could together.
ตอนที่
It was difficult away from home.
ครบ
I knew that they'd stand up and basically get the flick on, they'd run the channels, they'd run the sides.
วันที่6 กุมภาพันธ์ ของทุกปีเนี่ย ก็จะมีการ มา วางพวงมาลัยวาง
Sounds really basic, but Newcastle are in that predicament whereby they need people who are reliable, and Wood is reliable.
พวงมาลาให้กับ โศกนาฏกรรมที่มิวนิก วันนั้นโชเซ่ มูรินโญ่
He's there. He's in the centre of the pitch.
ใส่รองเท้า
You can always look out for him.
ผ้าใบครับ
And the likes of Saint-Maximin.
มาแสดงความไว้อาลัยโอ้โหโดนแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด่าทั่วโลกเลยนะครับโดยเฉพาะ ในอังกฤษเพราะว่าเขาค่อนข้างถือว่าเขาบอกโอ้โหนี่เป็นการที่แบบรู้สึกว่านะผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย โรนัลโด้น่าใส่ชุดวอร์มด้วยนะครับแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบมาอาจจะไม่เข้าใจ วันสำคัญของโศกนาฏกรรมที่มิวนิกขนาดนั้นนะครับซึ่งแมนยูไนเต็ดมันมีวัฒนธรรมที่ค่อนข้างลึกซึ้งมาก พอโค้ชมาเนี่ยแม้ว่ารังนิกคุณจะดูแบบโอ้โหเคร่งขรึมเป็นคนที่เฮี้ยบจัดมาถึงบอกผมจะไม่ง้อไอ้บ็อกบาร์แล้วนะผมจะไม่ง้อใครให้เล่นให้กับสโมสรปีศาจแดง อย่างไรก็ตามครับคุณมาที่นี่คุณเป็นแขกครับ เจ้าถิ่นมันยังคงอยู่เยอะแยะมากมาย คำว่าเจ้าถิ่นคือนักเตะอังกฤษครับไม่ได้เพียงแค่คุณเกิดแมนเชสเตอร์อย่างเดียวนะครับนักเตะ homegrown หรือว่าเกิดแมนเชสเตอร์มีทั้งดีนเฮนเดอร์สัน มาคัสแรชฟอร์ดเมสันกรีนวูดทอมฮีตัน เจสซี่ลินการ์ด นี่คือนักเตะที่เกิดในแมนเชสเตอร์นะครับเป็นแบบ แมนเชสเตอร์ born and raised เลยอะ bred born and bred คือแบบมันจะมีเพลงว่า มาคัสแรชฟอร์ดฮีแมง born and bred ดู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 คือแบบเกิดและโตที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นบ้านของมัน ยิ่งไปกว่านั้นนักเตะอังกฤษทุกคนแฮร์รี่แม็กไกวร์ คนอื่นๆมันก็มีความรู้สึกว่านี่ก็คือแผ่นดินอังกฤษคุณเป็นเยอรมันแล้วนึกว่าความเป็นอังกฤษกับเยอรมันนะถ้าคุณย้อนกลับไปฟุตบอลโลก 1966 ที่ เซอร์เจฟเฮิร์ตยิงชนคานแล้วมันแทบจะไม่เข้าอ่ะแล้วอังกฤษเป็นแชมป์บอลโลกครั้งแรกและครั้งเดียวอ่ะ มันมีความแอนตี้กันอยู่อังกฤษเยอรมันอังกฤษอาร์เจนตินาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความของคนต่างชาติแม้ว่ารังนิกจะบอกผมไปเรียนที่อังกฤษผมไปเป็นครูพละที่อังกฤษผมไปดูฟุตบอลเอฟเอคัพบ่อยมากคนอังกฤษไม่ได้รู้สึกอะไรครับรู้สึกว่าคุณก็คือต่างชาติเพราะฉะนั้นอารมณ์เฮี้ยบมันทำไม่ได้พอมันมาอยู่ในสโมสรที่แบบวัฒนธรรมมันจ๋ามาก นะครับแกรี่ เนวิลบอกรู้ดีครับในจุดนี้ที่ นักเตะปีศาจแดงบางคนเนี่ยมองรังนิกเป็น temporary manager ก็คือเป็น โค้ชชั่วคราวเพราะฉะนั้นเขาไม่มีความจำเป็นต้องทุ่มเทให้โค้ชคนนี้อันนี้เป็นเรื่องจริง นะครับแล้วเขาแอนตี้มาเขาบอกว่าไอ้พวกที่คิดแบบนี้เป็นนักฟุตบอลที่ไร้ความเป็นมืออาชีพมากๆนั่นคือฝั่งของแกรี่ เนวิล มาดูทางฝั่งของริโอเฟอร์ดินานด์กันบ้าง ริโอเฟอร์ดินานด์บอกเลยครับว่าณตอนนี้ นักเตะเล่นเหมือนไม่ respect รังนิก
With the manager. Listen, I'm not sitting here saying I want to.
มันมี ข่าวก่อนหน้านี้มาว่า
I'm enjoying saying I want to lose the job. I'm just saying, listen,
นักเตะปีศาจแดงเนี่ย ไม่ชอบวิธีการซ้อมของรังนิก
things aren't going well,
รวมถึง
so maybe there needs to be a change if you want to improve things. And I think that's just an honest assessment at the end of the day.
แอนตี้ ใช้ว่าแอนตี้ เลยทางฝั่งของ
That's what I'm here to do,
มือขวา ของเขาบอกว่าโบราณ
is give an honest assessment,
มาก
whether it's friends, former teammates, or people I don't know.
นี่ คือ การ ย้อนยุคที่แท้จริง
I'm just treating all the talent.
นะครับริโอเฟอร์ดินานด์บอกว่ามันแสดงออกที่ชัดเจนคุณไม่ต้องไปบอกเลยว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวลือเพราะว่าผลงานในสนามเนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้ว
Well, let's just
เฟอร์ดินานด์พูดคำว่าเมื่อเล่นไป20นาที30นาทีนักฟุตบอลมันอยากเล่น
Respect that other people have different ways of doing things and their opinions and approach to this situation is different.
มันอยากเล่น เกมบุก ได้บอลปุ๊บมันก็อยากโชว์ แฟนบอลให้เห็น แมนยูไนเต็ดเล่นดี มาก แต่เมื่อไหร่ ก็ตามที่เสียบอลอย่างที่ผมเคยพูด
But that's not that doesn't mean
ไปริโอก็มองตรงกันว่า
it's the same. I see it differently the way I see it,
ต่างคน ต่างเล่นไม่มีใคร ทำเพื่อทีม
and I stand by that, and I
คือสปิริตของทีมคุณผู้ชมครับผมพูดง่ายๆแบบนี้ว่า เวลาคุณเตะบอลนะครับ เวลาคุณเสียบอลคุณไล่บอลถูกไหมครับ ผมพูดถึงสนามใหญ่นะไม่พูดถึงสนามฟุตซอลพวก6คนเพราะไอ้นั่นมัน9 2 3 9มันก็ถึงแล้วแต่ในสนามใหญ่เนี่ยครับ11คนเนี่ยครับคุณเคยเล่นใช่ไหมครับ เวลาจะวิ่งเนี่ยมันต้องใช้ sprint ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะขี้เกียจเวลาเราไม่ได้บอลเราก็จะไม่วิ่งหาช่องเราก็ยืนแค่ชูมือหาเพื่อน แต่นักเตะมืออาชีพมันทำแบบนั้นไม่ได้ครับเพราะคุณคือ professional football ริโอเฟอร์ดินานด์บอกแมนยูไนเต็ดเป็นแบบนี้ครับพอเสียบอลไม่ใช่หน้าที่ฉันฉันไม่ไล่และยิ่งไปกว่านั้นก็คือความผิดพลาด เฉพาะส่วนบุคคลเนี่ยมันทำให้ทีมเจ๊งและทีมพัง พวกเราย่ำแย่มากๆเพราะว่าพลาดกันนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆแล้วมันทำให้ทีมเนี่ยมันไปต่อไม่ได้สปิริตของทีมไม่มีต่างคนต่างเล่นแผนการไม่ชัดเจน นี่คือคำพูดที่คนละฝั่งแกรี่ เนวิลด่านักฟุตบอลไม่ด่ารังนิกบอกแผนดีแล้วแต่นักฟุตบอลไม่ยอมทำตามแกริโอเฟอร์ดินานด์ด่าไปที่แผนการของรังนิกด้วยแล้วก็ด่านักฟุตบอลด้วยว่าไม่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียว โดยเฉพาะการไปเปรียบเทียบกับลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคนี้ถูกไหมครับเวลาเขาเสียบอลเสร็จเขาบีบบีบบีบแล้วเอาบอลเข้ามาทุกคนมีหน้าที่ต้องร่วมทุกข์และร่วมสุข แมนยูไนเต็ดตอนชุกนี้คือร่วมสนุกร่วมสุขแต่พอเวลาทุกข์กูไม่เอา อารมณ์แบบนี้ พอเมอร์สันบ้างพอเมอร์สันออกมาพูดว่า ผมไม่เห็นอะไรดีในตัวของรังนิกและไม่ควรแต่งตั้งเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คุณควรปลดเขาออกณตอนนี้เลย ไม่อย่างนั้นแมนยูไนเต็ดไม่มีทางจบที่4แน่นอน เพราะเขาแสดงให้เห็นว่าเขาเอาห้องแต่งตัวของปีศาจแดงไม่อยู่ ถ้าคุณอยากจะจบในพื้นที่ top 4ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคุณต้องปลดรังนิกและเอาโค้ชใหม่มาทันที พูดถึงโค้ชใหม่ มันมีกระแสข่าวนะครับว่า ถ้าหากโปเชติโน่เล่นเย่าเยือนกับเรอัลมาดริดแล้วเปเชตกรอบนะครับเขาจะโดนปลดทันทีนะครับ เหตุผลเพราะว่าเปเชเนี่ยรอถ้วยนี้มา50ปี ถึงขนาดว่าทูเคิลเคยพาเปเชเข้าชิงกับบาเยิร์นมิวนิกสุดท้ายแพ้ในรอบชิง แป๊บเดียวเขาก็ปลด เพราะฉะนั้นในกับโปเชติโน่ที่ไม่มี บารมีขนาดนั้นเลย นะครับปัญหาเต็มไปหมด จริงๆอ่ะมันมีวงในออกมาบอกว่าเขาจะจ้องจะปลดโปเชติโน่ตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาแล้วถ้าดิวซีดานสำเร็จ แต่ที่ซีดานก็ไม่โง่เขาก็เห็นว่าโอ้โหข้างหน้า เอ็มบัปเป้ก็จะย้ายไปมาดริดอยู่แล้วเมสซี่ก็อยากกลับบาร์เซโลนาตลอดเวลาเนย์มาร์ก็เที่ยวแต่กลางคืน อิคาร์ดี้ก็มีเมียคุมอยู่ ไวนาดุมก็อยากย้ายทีมขนาดโกดอนนารุม่ากับไอเกโรนาบัสยังแย่งกันเลยเพราะฉะนั้นในซีดานเขารู้ว่างานที่เปเชมันมีอะไรมากกว่าวงการฟุตบอลมันคุมห้องแต่งตัวยากปารีสแซงต์แชร์แมงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเปเชเละกว่านะครับแมนยูไนเต็ดมันยังเป็นพวกเด็กๆปีนเกลียวอะไรอย่างเงี้ยแต่เปเชนี่คือแบบเหมือนซุปเปอร์สตาร์ขัดกันเองก็ต้องรอดูว่าคืนนี้ ปารีสแซงต์แชร์แมงจะรวบรวมจิตใจเพื่อสู้กับเรอัลมาดริดได้ดีแค่ไหนมันส่งผลเป็นทอดๆทันที เพราะถ้าหากตกรอบพอชจะโดนปลดทันทีและถ้าโดนปลดเนี่ยไม่แน่ว่าแมนยูอาจจะแต่งตั้งมาเป็นกุนซือทันทีในเดือนมีนาคมนี้หรือไม่ มันส่งผลเป็นลูกโซ่ทันทีนะครับก็ต้องติดตามดูกันว่าจะเป็นในลักษณะไหนเพราะว่ารังนิกเองก็ให้สัมภาษณ์แบบไม่ค่อยดีนะครับหลังๆเขาเริ่มโยนออกตัวแล้วเพราะเขาเป็นคนพูดหมด
Similar to the last couple of games,
เขาวันนี้เขาก็พูดว่า
very good first half,
คือเขาวันนี้สื่อมวลชนเอาไปเล่นว่าเขา โยนไปให้โอเลกุน่า
very good first half hour.
โซชากับทีมทีมนี้ที่มันล้ม เหลว
Did all the things that we wanted to do, did
แต่มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น นะครับเขาก็พูดทำนองว่า
counter attacks.
คือเขาก็เพิ่งมาโอเล่เนี่ยก็คุมทีมก่อนหน้าเขา
We created
นะครับแล้วมันก็แพ้เขาก็มาพยายามแก้ไขซึ่งมันก็มาแป๊บเดียวเองก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยแบบนี้คือเขาก็รู้ตัวครับว่าตอนนี้การจบพื้นที่ UCL เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นะครับด้วยสภาพแบบนี้นะครับอาร์เซนอลก็แรงขึ้นมามีเวสต์แฮมเป็นกว้างเป็นก้างขวางคออยู่นี่ยังดีที่สเปอร์กับคอนเต้ก็มีปัญหาไม่แพ้เรา นะครับนี่คือประเด็นทั้งหมดในวันนี้ก่อนที่จะเจอกับทางฝั่งของไบรตัน นะครับความพร้อมวันนี้เฟล็ดหายโควิดแล้วนะครับน่าจะมีโอกาสได้ลงสนามแน่ๆถ้าความคิดถึงเช่นเดียวกับเตเลสที่หายโควิดแล้วแต่ว่าคาวานี่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับแสดงว่าแบบนี้คริสเตียโนโรนัลโดก็ได้ลงสนามกับซานโชกับแรชฟอร์ดแน่นอนนะครับผมมีความเชื่อลึกๆว่าวันนี้รังนิกต้องพยายาม drop แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับเพราะให้โอกาสแล้วหลังจากพลาดนัดเจอเบอร์ลี่ใช่ไหมครับที่กระแทกเสียฟาวแล้วก็โดนเวคคอร์สหลอกแต่พอให้โอกาสนัดเจอซานตันก็พลาดอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเหตุผลอันอื่นใดแล้วครับต้อง drop ให้เขาพักจิตใจบ้างแล้วก็ให้ปลอกแขนไปที่บรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือดีนเฮนเดอร์สันปฏิเสธเรื่องมีข่าวลือว่าเขา ทำร้ายร่างกายแฟนเขาบอกว่าไม่ใช่เขาเลยนะฮะอันนี้ก็เป็น เรื่องราวทั้งหมดก่อนที่ตี 3:15ที่คืนนี้แมนยูไนเต็ดจะเจอกับไบรตันแล้วก็เปแอสเชเจอเรเวนในเวลาตี 3ตรงคุณผู้ชมทางช่องของเราคิดเห็นอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันคุณคิดว่า ควรจะให้โปเชติโน่มาก่อนเลยไหมในขณะที่อีกสายหนึ่งก็อย่าลืมว่าริชาร์ดอาร์โนจอห์นเมอร์เทอร์และ รังนิกชอบเทนฮากนะขณะนี้แค่นี้ยังแตกแยกกันเลย นะครับคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันและอย่าลืมครับใครที่อยากจะมีทำออฟฟิศแล้วอยากมีรายได้เสริม คุณเอาพิรดาออร์แกนิกเซรั่มตัวนี้ครับไปขายต่อได้เลยเป็นธุรกิจของเพื่อนผมนะครับ กล่องเนี้ยหน้ากล่อง490 บาท โอ้ย790ได้ว่าพูดผิด790 บาท แต่ว่า790นะฮะผมพูดผิดนะฮะเท่ากับกำไรเท่าตัวเลยนะครับเพราะว่าคุณซื้อ10กล่องนะครับ10ขวดนะครับคุณจะเหลือขวดละ350กำไรเกือบ390 บาทต่อขวดเลยนะ ถ้า10ขวดก็ 3,900 นะครับ100ขวด 39,000 นะครับคุณสามารถทำเงินออนไลน์ได้นะฮะโทรไปได้ที่เบอร์นี้แหละรบกวนน้องไปขึ้นมาอีกทีหนึ่งฝากโทรไปได้เลยครับถ้าไม่ใช่ตอนกลางคืนตอนเช้าๆเนี่ยคุณปาล์มคุณเน็ตรับโทรศัพท์แน่นอน แล้วมารวยไปด้วยกันส่วนปีศาจแดงคืนนี้จะเป็นยังไงพรุ่งนี้มาเจอกันสวัสดีครับ